สวัสดีสวีดัสเช้าวันจันทร์ค่ะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมาหลังจากที่ส่งลูกๆไปโรงเรียนเสร็จนะคะ สายมาสักหน่อยก็รู้สึกหิวนะคะ วันนี้นึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวไก่มะระกันนะคะ ก็เลยออกมากินที่โคกเจริญนะคะ ชามละ 40 บาทนะคะ ธรรมดา 40 พิเศษ 50 นะคะ ก่อนจะปรุงก็ชิมดูก่อนนะคะ ปรุงเลยจ้า เอานู้นเอานี้ใส่ก็อร่อยค่ะ ปรุงเสร็จแล้วก็กินกันเลยจ้า มาจ้ากินก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ กินเสร็จปุ๊บแล้วก็ไปสั่งชาเขียวมากินอีกหนึ่งแก้วนะคะ วันนี้มีแต่ของหวานค่ะ เติมไปเลยค่ะวันหยุดนะคะ กินเสร็จแล้วก็จะกลับไปนอนกันนะคะ พอหลังจากกลับจากกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จนะคะ พอดีว่ามีเนื้อเหลืออยู่ในตู้หน่อยนึงนะคะ ซื้อมาตั้งแต่วันอาทิตย์แล้วค่ะ เนื้อลายสวยมากนะคะ แต่ไม่น่าเชื่อมันเหนียวมากเลยค่ะ เคี้ยวไม่ค่อยขาด ท่านอัพก็เลยเอามาตากแดดเลยค่ะ ทำเป็นเนื้อแดดเดียวนะคะ สรุปว่าพอกินได้อยู่ค่ะ ตากแล้วเอามาทอดมันก็จะกรอบขึ้นนิดนึง ตอนที่ยังไม่ตากก็คือว่ามันเหนียวมากเลยค่ะ เอามาผัดหรือเอามาทอดคือกินไม่ได้เลย เหนียวแบบเหนียวเหนียว เคี้ยวไม่ขาด แต่ว่าถ้าคนฟันดีๆก็อาจจะเคี้ยวขาดอยู่ค่ะ แต่อันนี้ฟันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เลยแบบว่าหลีกเลี่ยงการเคี้ยวพวกเนื้อเหนียวหรือว่าของแข็งนะคะ เพราะมีปัญหากับกรามมากค่ะ กรามค้าง ปวดกรามมากเลย คุณหมอบอกว่าหลีกเลี่ยงได้ให้หลีกเลี่ยงนะคะ ตกตอนบ่ายมา ตกตอนเย็นมานะคะ พอดีว่าคุณแม่ส่งเงินมาให้คุณยายนะคะ บอกว่าให้ไปซื้อของมาให้คุณยายกินนะคะ ปีใหม่เนาะ คุณยายบอกว่าอยากกินกุ้ง ก็เลยไปซื้อกุ้งมาให้ ตอนแรกแม่บอกให้ซื้อหมูกระทะ ยายว่ามันยุ่งยาก ก็เลยไปซื้อกุ้งมาย่างกินนะคะ ก่อนจะเข้าโลตัสนะคะ เราก็ต้องผ่านด่านก่อนนะคะ ก็คือท่านเฟรมผ่านไม่ได้เลยค่ะ นกเพนกวินตัวนี้ก็คือต้องหยอดหยอดตลอด ผ่านไม่ได้เลยค่ะ อยากรู้ว่าข้างในมีอะไร มาดูว่าน้องจะได้อะไรกันนะคะ รอนางแกะค่ะ คือพยายามมากเลย ดูตัวอะไรเนาะนี่สีฟ้าๆ ทุกคนรู้จักชื่อไหมคะ มันน้องชื่ออะไรคะ พอกดเสร็จนะคะ เราก็เข้ามาข้างในค่ะ มาดูกุ้งกันนะคะ กุ้งก็เหลือ 4 ถุงสุดท้ายนะคะ โลละ 289 บาท เราก็ไปหมดเลยค่ะ วันนี้เราก็จะได้เฟรนช์ฟรายได้กุ้ง แล้วก็ได้มินิค็อกเทลนะคะ ไส้กรอกมินิค็อกเทล แล้วก็ไก่นะคะ ไก่อันนี้เราก็ซื้อต่างหากเนาะไว้ไปทอดขายพรุ่งนี้นะคะ ทั้งหมดก็ 1,100 กว่าบาทนะคะ ไอ้มินิค็อกเทลแพงมากเลยค่ะ ตอนหยิบลืมดูราคาถุงน้อยๆเองถุงละ 119 บาท เราก็รีบเนาะกลัวมันค่ำกลัวไม่ได้กินกันก็เลยแบบว่าไม่ได้ดูราคา พอมาถึงบ้านอ้าว อันนี้ก็คือกุ้งที่เราย่างเสร็จนะคะ มาย่างให้คุณยายกินนะคะที่บ้านเนาะ มาจ้ากินกุ้งย่างกันนะคะ แล้วก็ทอดเฟรนช์ฟรายไส้กรอกมินิค็อกเทลนึ่งนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทั้งคุณยายทั้งเด็กๆ ก็คือกินกันแบบมีความสุขเลยค่ะ ขอบคุณคุณแม่นะคะ ที่ส่งตังมาเลี้ยงหลานๆเลี้ยงคุณยายนะคะ แต่ปกติแล้วคุณแม่ก็ส่งเงินให้คุณยายใช้ให้หลานใช้อยู่แล้วค่ะ แต่อันนี้คือให้พิเศษปีใหม่นะคะ ให้มาซื้อของเลี้ยงคุณยายนะคะ ขอบคุณมากนะคะ ขอให้เจริญเจริญร่ำร่ำรวยรวยมีความสุขมากๆทำอะไรก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ อย่าให้มีความทุกข์เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แม่ค้าด้วยนะคะ